ฮาโลวีนมันร้องไงทำปากไง เฮ้ย ฮาโลวีนนี่เหรอแล้วมีคิงคองป่ะคะมีไหมโหตัวใหญ่ป่ะ
ตัวใหญ่
แล้วมี pumpkin ป่ะ
มี
กี่อัน
สามอัน
สามอันโอ้โหแล้วมี skeleton ป่ะ มี witch ป่ะ witch มีไหมคะแม่มดน่ะ
มี
โอ้กี่ตัว
สามตอน
โอ้โห สามตัวแล้วมี เอ่อ boy and girl ป่ะ
มี
กี่คน
สามตอน
โอ้แล้วมีแม็กกี้ป่ะ
มี
กี่ตัว
สามตัว
โอ้มีแต่สามตัวทั้งนั้นเลย อืมแล้วมีสตีฟเปล่า
มี
สตีฟกี่ตัว
สามตัว
โอ้แล้วมีแวมไพร์เปล่า
มี
กี่ตัวคะ
สามตัว
โอ้ทำไมมีแต่สามตัวสามตัวทั้งนั้นเลย